สวัสดีวันจันทร์ที่ 27 เมษายน 2563 นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูก็หลายประเทศก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับ แต่ว่า คือเป็นการผ่อนคลายเฉยๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังคงไว้อยู่ใน หลายรูปแบบนะครับ ทั้งในเรื่องของเคอร์ฟิวหรือในเรื่องของล็อกดาวน์จริงๆ ก็ยังมีอยู่ในบางพื้นที่นะครับ แต่ว่า ในสิ่งที่ผมมองดูเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะถ้าจะว่าไปส่วนใหญ่ก็ ประเทศส่วนใหญ่ก็ยังมีล็อกดาวน์อยู่นะครับ ดังนั้นก็ ในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นโควิดไปได้ นะครับ แล้วก็มีอะไรก็ติดต่อประสานงานกันนะครับ สวัสดีครับ